บรรยากาศโดยรอบ อยู่ท่าเรือ ไอซีเบ็ด ถือว่างามหลาย ไม้นี่ ไม้นี่เด็ดไม้นี่เด็ดวันเก่าสองโตแล้ว งัดงัดงัด ใจเย็นจานใจเย็นตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ แกเขาแกเขาเอ้ย
สุดยอด
คือเป็นเป็นครูเลยตัวนี้
ตัวที่สอง
คักสุด
สุดยอดเลย อ่า สุดใจเลยเนาะ ผมสุดยอดเบิ่งเอาพี่น้อง มานทุกป่า
คักคักคักไม้นี่ไม้นี่
พอแล้วใส่ซอกนี่
อยู่เป็นครูเนี่ยเนาะ
อ่าใส่หูไป โอ้โห วัน
ปะกวนมาแล้วพี่น้อง ปะกวนมาแล้ว
ใจครับ
ถือว่าทริปนี้ผ่านเนาะปะกวนเนาะ
ผ่านผ่านผ่าน
สวบมันข่อยบาทหนึ่งเมื่อกี้นี่หมดติด
ตื่นเลย
มาแล้วมาแล้วกิปเปอร์มา
เอากิปเปอร์ อ๋อ
เสียงดังฟังสัตว์แน่นอนพี่น้อง
สุดท้ายก็ได้พบ
มื้อนี้
ประกวนเนาะ
ประกวนเนาะ สมสมใจละ สมใจที่ได้มาล่าประกวนมื้อนี้
กินกบจวดๆเบิ่งเอามันกบ
กบจวดๆเด้อพี่น้องเด้อกบจวดๆเพิ่นประกวนกับบ่ยัง
จวด
คักหลายตัวนี้
ประมาณโลปลายเนาะ
ใส่โล
โลสองโลสาม
โลอัพ
อ๋อ
ผ่าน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 งานนี่บ่ผิดหวังแล้วพี่น้อง
ใจเลย
สำหรับทีมงานเราที่ว่าบ่ผิดหวังแล้ว
สวยงามเนาะ จวด
เดี๋ยว มาลุ้นนำกันต่อไปว่าสิได้จักโตมื้อนี้
มีใส่ซอกไอ้ค่อยก็ได้จะดุนแล้ว
ต้อง จนได้ตัดตัดอันซอกหนาเพิ่นแบ่งคนละครึ่งเด้ <laughs> ซอกหนาคนทำยิดมันน้อยแล้วมันขาด ได้ได้ตัดซอกให้เพิ่น บอกของข่อยเป็นฟูโรคาร์บอนร้อยสี่สิบปอนด์เนาะตัดแบ่งให้เพิ่นครึ่งหนึ่ง
ภูมิใจเนาะ
ตอนนี้เอาอยู่แล้วเพิ่นดาบ่ขาด มาแล้วเนาะปลาคอ หลุดไปจ้ะ
นี่แม่นปลากวนเนาะหรือว่าปลาช่อนงูเห่าเนาะ น่าจะแม่นเพราะว่าตัวยาวแล้วก็มีลายเนาะสวยงามเลย กินกบอย่างจวดๆเนาะ เดี๋ยวเสียกบอย่างให้เบิ่งเนาะ ไม้เคลื่อนก็ได้เด้อกบจวดๆนะ ได้ทั้งไม้เคลื่อนแล้วก็ ไม้ธรรมชาติ จวดปลาช่อนงูเห่า เป็นไม้เคลื่อนเนาะ สวยงาม